สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม การปลูกผักเหลียงในสวนยางนะครับ สวนยาง นี่ครับ นี่ก็เป็น กอผักเหลียงนะครับ ส่วนนี้ที่เรามาขยายพันธุ์ด้วยการตอนไว้นะครับ นี่ครับ ออกรากละ นี่ครับ ก็มีรายได้ทั้งการเก็บ ผลผลิตเป็นใบยอดอ่อนนะครับ แล้วก็ การตอนลักษณะนี้ครับ ก็ประมาณ 2 เดือน เนี่ยครับ ก็กำลังออกรากสวย มีรายได้ทั้ง การเก็บ ยอดอ่อน และ การ ทำกิ่งพันธุ์ขาย เหมือนดังที่ลงวิดีโอ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับ ครับ ผักเหลียง ชอบอยู่ใน ที่ร่มนะครับ เหมาะสมสำหรับที่จะปลูกในสวนยาง เป็นที่สุดนะครับ และสามารถทำรายได้ ได้เยอะ กว่าพืชอื่นๆนะครับ นี่ยอดอ่อน สักประมาณ 3-4 วันก็เก็บได้แล้วครับอย่างนี้ นี่ครับ แตกยอดอ่อน เป็นพืชที่ชอบอยู่ในที่ร่ม รำไรเป็นที่สุดครับ ตุ้มตอน นะครับ เรามองกันเป็นภาพยาวๆนะครับ ไกลสุดลิบตานู่นเลยครับ สวนผักเหลียงปลูกระหว่างร่องยางนะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกร่องหนึ่ง นี่ครับ สุดยาวไปนู่นเลยครับ หันไปด้านไหนก็มีแต่สวนผักเหลียง เป็นการใช้พื้นที่ ในสวนยาง ให้คุ้มค่านะครับ เพิ่มรายได้ ในสวนยางเพิ่มเข้าไปอีก นี่ครับ เราจะเห็นเป็นพุ่ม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  ที่อยู่ในสวนยางนะครับ นี่คือกอผักเหลียง พาไปเดินชมอีกนะครับ นี่ครับ ยาวสุดไปนู่นเลยนะครับ โอเคครับผม แค่นี้นะครับ